สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาวัดกระทุ่มรายนะคะ อยู่ตำบลบ้านลีอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะ ทางแยกเข้าวัดกระทุ่มรายจะอยู่ก่อนถึงบ้านหุ่นเหล็ก 200 เมตรนะคะ จะมีป้ายเขียนไว้ว่าวัดกระทุ่มรายค่ะ วัดกระทุ่มรายเลี้ยวเข้าเลยค่ะ เราจะวิ่งตรงเข้าไปอีกประมาณ 1 กิโลนะคะ สองข้างทางก็จะเป็นคลองส่งน้ำและละแวกบ้านพักอาศัยของชาวบ้านนะคะ วิ่งไปสักพักเราก็จะเจอป้ายเขียนชื่อวัดอยู่ว่าวัดกระทุ่มรายนะคะ วัดกระทุ่มราย เลี้ยวเข้าเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นบริเวณหน้าวัดนะคะ ตรงนี้สงสัยจะเป็นลานจอดรถของทางวัดค่ะ วันนี้ที่เรามารู้สึกว่าเงียบสงบค่ะ บรรยากาศในวัดนะคะ เหมือนว่าจะมีการก่อสร้างอยู่ค่ะ เรามาไหว้พระขอพรกันก่อนดีกว่าค่ะ ตรงนี้เขาจะมีการสร้างรูปปั้นของพระอริยเจ้า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบริเวณวัดนี้นะคะ เรามาไหว้พระขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลกันค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปที่ศาลนางตะเคียนดารารายนะคะ ศาลแม่นางตะเคียนดารารายค่ะ เมื่อปี 2556 ทางวัดได้มีดำริไปซื้อไม้ตะเคียนทองจากทางโรงเลื่อยอยุธยาเพื่อมาทำประตูวิหารนะคะ แต่มีคนไปพบว่าที่ไม้ตะเคียนทองนั้นมีรูปภาพหญิงโบราณอยู่ ผู้คนก็เลยหลั่งไหลกันเข้ามาดูมาชม และมาไหว้ขอพรจากแม่นางตะเคียนกัน เป็นไงคะภาพหญิงโบราณจากแผ่นไม้ตะเคียนทอง ถ้าทุกท่านได้ชมแล้วชอบในคลิปที่เราได้ทำเสนอ ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ